สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Story of Seasons Friends of Mineral Town นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการหาเงินอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ให้ได้วันละ ห้าหมื่น นะครับ ในกรณีที่ฤดูหนาวนะครับ มันไม่มีอะไรให้เก็บ แล้วก็ไอ้ผลผลิตที่เราได้จากฟาร์มนะครับ เราก็ต้องเอาไปให้ชาวบ้านหรือไว้ทำอาหารนะครับ เราก็ไม่มีอะไรขายเลย ซึ่งไม่มีของป่าให้เก็บ แล้วก็ไม่มีผลผลิตให้เก็บนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่ทำให้เราได้เงินวันละ ห้าหมื่น ฟรีๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องอ่ายุ่งยากลำบากอะไรเลย แต่ว่าต้องใช้เทคนิคในการทำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลยนะครับผม สิ่งที่เราจะได้เห็นนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับ คือเราไม่สามารถขายอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะขายได้ในฤดูหนาวนะครับ นั่นก็คือแร่นะครับ บางคนเบื่อกับการขุดแร่ เบื่อกับ วิธีการที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ในการขุดในชั้นลึกๆอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในขั้นต่อไปนะครับ ก่อนลงเหมืองนะครับ ทุกคนก็จะต้องอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ให้มันเป็นขั้นมิทิลก่อนนะครับผม ซึ่งจะลงเหมืองไปหาไอ้พวกอุปกรณ์ในตำนานได้นะครับ ไอ้ของที่เราได้รับผลผลิตนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยบางทีมันก็ต้องเก็บไว้ทำอาหารนะครับ บางทีก็ต้องเอาไปให้ชาวบ้านนะครับ เพื่อเพิ่มตัวโน้ตด้วยเนาะ บางทีมันก็ยังไม่สามารถเอามาขายได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะไปพูดถึงเนี่ย เดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็เป็นช่วงที่มูกินะครับ เป็นหนึ่งวันที่มูกิจะมาบอกเราว่าตอนนี้ จี ยี่สิบ คือเป็นม้าของผมนะครับ ได้โตเต็มวัยแล้ว เราสามารถขี่ม้าออกไปข้างนอกได้แล้วนะครับผม เพื่อลดระยะเวลานะครับก็คือในระยะเวลา เก้าสิบ วันเนี่ย ม้าจะโตเต็มวัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะมี tutorial สอนนะครับว่าม้าเราจะทำอะไรได้บ้าง ก็คือสามารถขี่ได้นะครับ ภายในฟาร์ม แล้วก็ขี่ออกไปไหนก็ได้เนาะ แล้วก็สามารถขัดม้าได้เหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือภาคเนี้ยสามารถขี่ออกไปข้างนอกได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีการเรียกม้าก็คือกดตัว C นะครับใน พี ซี ปึ๊บ ขี่ออกมาเลยนะครับ วิ่งไวด้วยนะ กรึบกรึบกรึบเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ม้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไอ้ของที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็เอาไปขายทุกวันนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ นี่ ก็คือยินดีด้วยนะครับ คุณได้ซื้อของครบสิบครั้งแล้ว ก็คือไอ้ขวดนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปพูดกันในบ้านดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ขวดนี้นะครับก็คือขวดแวนเฟเวอเรตนะครับผมก็คือเป็นขวดที่สามารถทำให้เรามีรายได้ต่อวันนะครับ วันละ ห้าหมื่น คือสามารถเอาไปขายได้ คือค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าหมื่น นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะ เราปลูกผักบางทีเรายังไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ก็คือยกเว้นไอ้พวกสับปะรดอะไรพวกของที่มันแบบ อ่า รายได้เยอะๆเนาะ แล้วก็ปลูกเยอะๆนะครับ แต่อันนี้มันคือขวดเดียว ห้าหมื่น นะครับ เงื่อนไขของมันก็คือการซื้อของให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ ไอ้ครบ สิบ ครั้งที่ว่าไม่ใช่หมายถึงว่าอ่าไปซื้อวันหนึ่งครบ สิบ ครั้งนะครับ เพราะแต่ละคนวิธีการเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ซื้อของให้ครบ สิบ ครั้งพอดีเป๊ะๆ ตั้งแต่คุณเริ่มเกมนะครับ สมมติว่าเราซื้อของตั้งแต่เริ่มเกมมานะครับ เก้าสิบแปด ครั้ง ก็มาถึงวันนี้นะครับ เราก็ต้องไปซื้อของอีก สอง ครั้งเพื่อให้เช้าวันต่อมาได้ขวดอันนี้มานะครับ ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งไปซื้อให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ ไม่ใช่ อันนี้เข้าใจผิดนะครับ ก็คือ สิบ ครั้งก็คือนับตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆบางคนบอกวันนี้ไปซื้อ สิบ ครั้งทำไมไม่ได้ ก็คืออ่ามันไม่ครบ สิบ ครั้งพอดีนะครับ มันก็อาจจะเลยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สิบ ครั้งมันคืออะไร ก็วิธีการให้ได้ขวดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราครบ สิบ ครั้งหรือยัง ให้ซื้อทีละอย่างนะครับ วันละอย่างแล้วก็มานอน วันละอย่างแล้วก็มานอนนะ ก็เช้ามามันจะเห็นขวดนี้นะครับ ก็นั่นแหละคือครบ สิบ ครั้งแล้ว อันนี้ผมครบ สิบ ครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการว่าซื้อยังไงนะครับ ให้ได้ครบ สิบ ครั้ง เดี๋ยวเราจะไปบ้านมูกินะครับ ซึ่งบ้านมูกินี่ยังเปิดอยู่นะครับ ไม่ได้ปิดวันอาทิตย์นะ อ่ะ เราเข้ามาถึงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า สิบ ครั้งยังไง วิธีการซื้อนะครับ ทุกร้านนะครับ ไม่ต้องจำกัดว่าร้านใดร้านหนึ่งนะฮะ ก็เอามารวมกันให้ได้ สิบ ครั้งนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นการซื้อร้านก๊อตหนึ่งครั้ง ซื้อร้านวายหนึ่งครั้ง ซื้อร้านใดๆก็ได้หนึ่งครั้ง อะไรแบบนี้นะครับ เอามารวมกันให้ได้ สิบ ครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีครบ สิบ ครั้งเนาะ เพราะทุกเช้าผมทำทุกเช้านะครับ วิธีการซื้อก็คือ อ่ะ ให้เราซื้ออะไรก็ได้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดออกมานะครับ อันนี้คือหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเรากดออกมาแล้วคือหนึ่งครั้ง แต่ในกรณีที่ อ่า เราอยากได้ของเยอะๆ เราก็ซื้อไปเลยครับ เปิดๆ จะซื้อกี่ชิ้นก็ได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับ ในการที่นับหนึ่งครั้งก็คือการซื้อต่อครั้งนั่นเอง ก็คือสมมุติอันนี้ผมซื้อไป สิบห้า นะครับ ก็คือไม่ใช่ว่า สิบห้า ครั้งนะ ก็คือครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็นับเป็นครั้งที่สองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสองครั้ง แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ วิธีการซื้อให้ได้ประหยัดที่สุดก็คืออาหารไก่นั่นเอง ก็คือสามารถซื้ออาหารไก่ได้ อันนี้ผมซื้อไปนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สามเนาะ แล้วก็ซื้อไปนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ ซื้อไปนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับ นี่เป็นครั้งที่ห้าแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่หกนะครับ คือเราจะซื้อกี่อันก็ได้นะครับ นี่เป็นครั้งที่หกนะครับ เดี๋ยวเราลองออกไปร้านอื่นกันบ้าง เดี๋ยวผมจะไปร้านไวน์นะครับ ตอนนี้เราซื้อได้หกครั้งแล้วนะครับ เหลืออีกสี่ครั้ง เดี๋ยวเราลองไปร้านไวน์ อ่าอันนี้เราอยู่หน้าร้านไวน์นะครับ ซื้อไวน์หน่อยครับ ก็เหลืออีกสี่ครั้งนะครับ เราซื้อไปเลย จำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้เหลือสามครั้งนะครับ ซื้อไป เหลือสองครั้งนะครับ ซื้อไป เหลือหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือจะไปซื้อร้านใดร้านหนึ่งก็ได้ อ่า ในการซื้อของแต่ละอย่างนะครับ ก็นับรวมหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาของไปตีบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของบ้านก๊อตนะครับ แล้วเราก็ออกมาซื้อครั้งหนึ่งออกมา แต่ถ้าเกิดเราอยากได้จำนวนเยอะๆนะครับ เราก็สามารถ อ่า ซื้อแบบอย่างนี้ได้เลยนะ ซื้อจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ออกมานะครับ ก็คือนับเป็นหนึ่งครั้งนั่นเอง แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดเราเอาของไปตีบวกอะ ก็คือนับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันที่เราไปรับอุปกรณ์ตีบวก อันนั้นไม่นับนะครับ อันนี้คือผมซื้อของครบสิบครั้งแล้ว ก็ซื้อของที่ไหนก็ได้นะครับ ให้ครบสิบครั้ง ก็คือภายในเมืองเราเนาะ เดี๋ยวเราจะไปนอนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปนอนเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะโหลด save นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เลี้ยงวัวแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงไก่ด้วย ก็ไปนอนเลย ตอนนี้ไก่ผมได้กำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าไก่สุ่มเนี่ยเวลาเอาไปฟักนะครับ จะได้เป็นสีช็อกโกแลตหมดเลย เป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ นี่ผมตั้งชื่อมั่วไปเนาะ เพราะเดี๋ยวยังไงก็ต้องโหลด save นะครับผม อ่า เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เราก็จะได้จดหมายมานะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นของมาใหม่นะครับ เครื่องทำครัวนั่นเอง นี่ไง ก็ได้ของจากเทพธิดานะครับ ในการซื้อของครบสิบครั้งพอดีเป๊ะๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จริงๆว่าจะไปทำยังไงให้มันได้ครบสิบครั้งนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ซื้อของซื้อร้านใดร้านหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมานอนนะครับ ซึ่งเช้าวันต่อมา ถ้าเกิดมีจดหมายก็แสดงว่าครบสิบครั้ง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ไปซื้อของให้มันได้สิบครั้งเลย หรือว่าจดไว้ก็ได้นะครับ ว่าวันนี้ซื้อไปกี่ครั้งอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปขายดูนะครับ ว่าได้ขวดเท่าไหร่นะครับ ได้ขวด ห้าหมื่น อย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่า เอามาหมดเลย ตอนนี้ผมมีสิบสามขวดนะครับ ให้เรามาที่ชายหาดนะครับผม ก็คือจะเป็นร้านที่อยู่ริมทะเลก็คือเป็นร้านของหว่องนั่นเอง ตอนนี้ลงไม่ได้ ปึ๊บ อุ๊ย เก้าโมง ผมคิดว่ายังไม่เปิดแน่ๆเลย ยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมง เดี๋ยวเราจะรอเวลานะ รอให้เวลามันเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปขายดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ร้านเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาของมาให้วองนะครับ ซึ่งเรายกขวดอันนี้ขึ้นมาเลย เรามีของมาขายให้นายครับ ปึ้ง ให้กดอันกลางนะครับ คือจะเซลล์นะครับ ก็คือได้ขวดละห้าหมื่นเห็นไหมครับ คือเราจะสามารถหาเงินได้วันละห้าหมื่นเลยนะครับ ก็เซลล์ไปนะครับ เราก็จะรวยเลย เห็นไหม วันละห้าหมื่นนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ห้าหมื่นนะครับ ยังมีห้าหมื่นหกด้วย ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ บางทีมันก็ขึ้นมาห้าหมื่นนะครับ บางทีก็ขึ้นมาจำนวนอื่นด้วยนะ อันนี้เป็นห้าหมื่นหก อุ้ย ห้าหมื่นหกนี่เยอะนะ เยอะมากเลยนะ ห้าหมื่นหกพันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ขวดละห้าหมื่นเลยนะ อันนี้ห้าหมื่นสองนะครับ ก็ถ้าสมมุติเราไม่ขายอะ โอเค ผมไม่ขาย ไม่ขายห้าหมื่นสอง เราก็ไปหา ห้าหมื่นสี่ <laughs> โอเค มันก็จะบวกจำนวนไปเรื่อยๆนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ห้าหมื่นหกนี่มันสูงสุดแล้วนะ ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นหกนี่น่าจะสูงสุดแล้วนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ให้หาเงินแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย ได้เงินง่ายๆเลยนะครับ ก็คือวันละห้าหมื่น สิบวันนี่ก็ห้าแสนแล้วนะครับ ทำให้เรามีเงินเอาไปทำฟาร์ม เอาไปซื้อวัวซื้อไก่ให้อ่าอัปเกรดในส่วนของฟาร์มบ้านเรานะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นเนาะ หรือว่าให้มันใหญ่เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หาตังค์ค่อนข้างง่ายนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังหาเงินไม่ได้ หรือว่ายังเบื่อในการขุดแร่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งวิธีในการหาเงินที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ